โอเคนะครับ จากพอร์ตติดลบอยู่หลักพันดอลลาร์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ลบน้อยลงนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ที่ผมอัดคลิปไปก่อนหน้านี้มันนานมากนะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะกับกำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ ก็อยากลงให้เพื่อนๆดูแนวคิดของผมนะครับ ก็ใช่ว่าจะกำไรทุกวันนะครับผม ก็แต่ที่ผ่านมาก็กำไรนะครับ ก็ยังไงครับ มาดูด้วยกันครับผม โอ้โหนะครับ จะพลิกมาเป็นบวกได้หรือเปล่าครับ แท่งเทียนนี้นะครับผมจะทะลุแนวต้านหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับผม บวกบวกแล้วนะครับ บวกแล้วนะครับผมกำลังจะ inner สักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ แท่งนี้นะครับ ถ้าเกิดพลิกขึ้นไปแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ ก็จะเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ ผมจะทะลุแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่เปิดประมาณสักเกือบสามหลอตนะครับ เพื่อนๆ ก็ทุกครั้งนะครับที่เปิดก็ค่อนข้างที่จะ overtrade แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพื่อนๆ ผมพร้อมที่จะเติมเงินเข้าไปนะครับ สี่สี่หกหนึ่งนะครับ เป็นแนวต้านนะครับผม ผมคิดว่าจะไปได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมจากลบ หนึ่งพัน ดอลลาร์กว่ากว่าพันเจ็ดนะครับผมตอนนี้พลิกมาเป็นบวก หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดออเดอร์ไม้ข้างบนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับที่มันบวกนะครับผมก็ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดบวกผมก็จะลงคลิปให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมบวกหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับผมกว่าๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังไงก็กลับไป high เดิมนะครับ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะครับกราฟตามเฟรม นี้นะครับผมไปได้ยาวๆโอเคนะครับผมบวกสองร้อยกว่าดอลลาร์สามร้อยดอลลาร์นะครับผมสามร้อยดอลลาร์นะครับผมสวัสดีครับ